สวัสดีตอนเช้าครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังน้องนาตยาแม่วาสนา family ครับ วันนี้เช้านี้เราเจอกันที่ป่าหญ้านะครับทุ่งหญ้า อันใหญ่ กว้างขวางของเรานะครับ นี่ครับก็เป็นทุ่งหญ้าอันกว้างขวางของเราครับประมาณแปดไร่ถึงสิบไร่ได้นะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับสวัสดีตอนเช้าวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนครับ วันนี้เรามาหาอาหารให้น้องช้างตอนเช้ากันครับเป็นวิถีคนเลี้ยงช้างนะครับเราก็ได้เยอะแล้วครับ ได้เยอะแล้วนะครับมากับแม่ควรนะครับแม่ควรเจอหญ้าสวยๆก็ไม่ยอมถอยอีกแล้วครับ นี่ครับ มีแต่ของสวยๆทั้งนั้นครับสาวๆคง ชอบนะครับชอบหญ้าอย่างนี้มากครับ ไม่ได้ไปตัดหญ้าเนเปียให้นานแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนก็ตกบ่อยนะครับหญ้าก็ขึ้นเยอะ ครับ วันนี้พ่อกวนขอฝากด้วยนะครับเวลาบ่ายสองโมงครับ วันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับบ่ายสองโมงครับเจอกันที่ไลฟ์สดน้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ ก็จะมาขายอาหารออนไลน์เช่นเคยเช่นเดิมนะครับ ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับเข้ามาให้กำลังใจด้วยนะครับ น้องนาตยาแม่วาสนา family นะครับ แต่เช้านี้เราต้องหาอาหารให้สองสาวก่อนครับ เพราะว่าหญ้านี่คืออาหารหลักของช้างนะครับจะ ทำเป็นกิจวัตรประจำวันทุกวันนะครับของ แต่ละวันนะครับ ในครอบครัวของเราครับต้องหาอาหารให้ช้างก่อนนะครับ เพราะเขาก็คือส่วนหนึ่งในครอบครัวของเรานะครับ ขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี นะครับที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับ นี่ครับหญ้าสวยมากครับแม่ควานครับทักทายแม่แม่ตอนเช้าหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ซื้อเพื่อสองสาวให้ได้ทานค่ะ
<laughs> ไม่สู้ได้ยังไงครับสวยขนาดนี้ครับหญ้าครับหญ้านะครับ หญ้าสวยมากครับ โอ้โห เดี๋ยวไปเจอสองสาวกันที่บ้านครับพี่ๆครับ สวยๆมากครับสวยมากครับ สวัสดีค่ะนาตยาคนงาม สวัสดีตอนเช้าค่ะ อามีรางวัลให้ด้วยมะม่วง ไปครับ มะม่วงนะครับคนเก่งได้กินอาหารอร่อยครับ มาถึงบ้านแล้วครับพี่ๆครับ เต็มเลยครับ จัดหนักจัดเต็มครับ เห็นสวยๆแล้วโอ้ย เอาเอาน้อยไม่ได้ครับจะให้สองสาวได้อิ่มแป้เลยครับวันนี้นะครับ สวัสดีเช้าวันหยุดเช้าวันเสาร์นะครับ หน้าที่กิจวัตรประจำวันก็ทำความสะอาดทุกเช้าครับหาหญ้าหาอาหารนะครับ ให้กับน้องช้างครับ เป็นภารกิจทุกเช้าของเรานะครับ ก็ความสะอาดก็ต้องมาที่หนึ่งนะครับ ก็อาหาร เขาก็ต้องได้กินทุกวันนะครับเพราะว่าเขาเป็นตัวใหญ่ครับกินเยอะครับ บรรยากาศเช้าๆครับหลังเมื่อคืนฝนตก
กินกินอย่างลงมาเนี่ย
เพิ่นดึงนี่เด้เครือ ดึงมาเล่นมันฝนตก ตกหนักครับเมื่อคืนครับ น้ำรอการระบายก็ระบายไปหมดแล้วครับ <laughs> นะครับ เอามะม่วงไปฝากแม่วาสนาด้วยนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับถ้า ถ่าย บางๆหน่อยครับ <laughs> ไปครับหาแม่วาดกันครับ แม่วาดจุงกะเป็นไหม สวัสดีเป็นไหมแม่วาดสวัสดีหน่อยครับ แม่วาดสวัสดีหน่อยจะให้กินมะม่วงเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ให้แม่วาดด้วยครับ เดี๋ยวจะงอนครับเดี๋ยวจะงอนคุณพ่อนะครับ ค่อยๆค่อยๆแม่วาด ครับมะม่วงเก็บมาจากบ้านนะครับที่สวนที่บ้านนะครับ เมื่อคืนฝนตกครับพี่ๆครับโอ้โห ที่แม่วาดแฉะหมดเลยครับ ผมก็กะว่าวันนี้นะครับจะไปเอาดินมาให้ครับแต่เมื่อคืนฝนดันตกก่อนครับ ว่าถ้าฝนตกเอาดินมาลงปุ๊บมันก็จะแฉะไปด้วยกันนะครับ รอรอให้ฝนซาอีกสักวันสองวันนะครับ แต่ว่าแม่วาดได้นอนนะครับเราจะนอนตรงนู้นครับตรงแห้งๆนะครับ หมดแล้วแม่หมดแล้วหมดแล้วครับ หมดแล้วเด้อ หมดแล้วแม่วาด <laughs> ตาสวยมากครับอะไรจะเอาอะไรอีกจะเอาอะไรอีก มันหมดแล้ว
พอรับหน้าที่ต่อนะคะกวาดให้เรียบร้อยแล้ว ก็ให้คุณพ่อนะคะ รับหน้าที่ต่อ <laughs> รับช่วงกันต่อนะคะ ช่วยกันทำนะคะ ช่วยกันทำขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจกับครอบครัวของน้องนาตยามิวาสนานะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุย คอมเมนต์เข้ามาทักทายกันได้นะคะ
แม่ ป้อนแม่วาด
คุณแม่วาดนี้ก็ที่ไม่แฉะก็มีนะคะแต่ไม่ไปยืนชอบมายืนตรงนี้นะคะก็ว่าตอนแรกว่าจะเอาดินเอาดินมาลงแล้วนะคะก็มันเป็นที่ทางน้ำนะคะ ที่ทางน้ำไหลนะคะ ตรงไม่แฉะก็มีแต่ไม่ไปยืน <laughs> เดี๋ยวให้คุณพ่อควานรับหน้าที่ต่อนะคะก็เก็บกวาดกวางกองไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ก็เป็นงานที่เราต้องทำนะคะกับ น้องช้างของเราในแต่ละวันนะคะอย่างอื่นทำความสะอาดหาหญ้าหาอาหารให้เขาทานเรียบร้อยนะคะ เราค่อยไปทำอย่างอื่นได้นะคะ <laughs> นัตยาจ๋า นัตยา เสียงหวานๆนะลูก เฮ้คนเก่ง นัตยาจ๋า รักคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ไหมคะ รัก <laughs> รักมากไหมลูกรักคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี มากไหมมาก <laughs> ไหนกวักมือเรียกคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี หน่อยไหนกวักมือยังไงคุณพ่อขาคุณแม่ขา มาให้กำลังใจน้องนาตยาแม่วาสนาด้วยนะคะค่ะ สงสัยหิวหญ้านะคะ
เดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนนะให้คุณพ่อควานเก็บก่อนนะคะ แล้วก็ ไปตัดหญ้ากันที่กลับมานะคะกลับมาก็มา ทำความสะอาดให้สองสาวนะคะ วันนี้ก็อย่าลืมนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ด้วยนะคะเวลาบ่ายสองนะคะท่านใดอยากจะป้อนอาหารนะคะวันนี้ก็มีกล้วยนะคะมีกล้วยมีสับปะรดนะคะไว้ให้น้องนาตยาไว้ทานนะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นหญ้านะคะคืออาหารหลักนะคะ อาหารหลักที่สองสาวของเราต้องทานกันนะคะ คือหญ้านะคะแล้วก็ต้นสับปะรดนะคะสับปะรดก็ใกล้จะหมดแล้วก็ขอขอบคุณนะคะขอบพระคุณ เอฟ ซี นะคะน้องแยมนะคะที่มอบคะแนนมาไว้ให้นะคะ ซื้อต้นสับปะรดให้น้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ก็หญ้าเราก็ไปเกี่ยวมากันแต่ตั้งแต่เช้านะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อควานย้ายก่อนนะคะ อันนี้ก็เก็บกวาดไว้ให้คุณพ่อควานยกใส่รถเข็นโอ้ยไปกับบ่ลืมรถในยางรถเนาะ เอาทิ้งไว้นี่ก็ได้
ของมักของมัก
วันนี้เวลาบ่ายสองโมงนะคะฝากคุณพ่อคุณแม่เข้ามาให้กำลังใจกับครอบครัวของเราได้นะคะ ก็คุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากอุดหนุนนะคะกล้วยนะคะกล้วยหวานๆไว้ให้สองสาวทานนะคะก็แวะเข้ามาอุดหนุนได้นะคะหรือว่าเข้ามาให้กำลังใจกับครอบครัวของเราได้นะคะ มาทางนี้เร็วหันหน้ามาทางนี้เร็ว น้องนาตยาหันหน้ามาทางนี้เร็ว เดี๋ยวรอก่อนนะคะรอพ่อควานก่อนนะ คุณแม่วาด <laughs> คุณแม่วาดเห็นหญ้าแล้ว คุณพ่อไม่ถอดมา คุณพ่อไม่ถอดโซ่มาเลย มาดูสองสาวทานหญ้ากันนะคะ ก็โควิดตอนนี้ก็ระบาดเยอะมากเลยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนทุกท่านเช่นกันนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ก่อนออกจากบ้านก็อย่าลืมนะคะ ปิดแมสนะคะ พกเจลแอลกอฮอล์ไปด้วยนะคะ ตอนนี้ก็ติดกันเร็วมากเลย มารอบนี้ติดเร็วมากเลยนะคะ ก็เป็นวิถีเลี้ยงช้างของครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะคะ อยู่เป็นกำลังแรงใจให้กับครอบครัวของเราด้วยนะคะ คอมเมนต์เข้ามาคุยได้นะคะ ทุกคอมเมนต์นะคะ เป็นความหมายสำหรับครอบครัวของเราเสมอได้อ่านนะคะ บางคอมเมนต์อาจจะเข้ามาแล้วครอบครัวของเราอาจจะเข้าไปตอบไม่ได้นะคะ ต้องขอกราบประทานอภัยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้ด้วยนะคะ มาเร็วโอ้ มาบอยอันนี้เลยวะ ค่ะสำหรับ คลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังแรงใจครอบครัวของเรานะคะ ยังไงก็อย่าลืมนะคะ ฝากแชร์กันให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปต่อๆไปนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ